สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน ในปี 2569 นี้เราก็จะพบกันสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเซ็ตปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 โดยเซ็ตปิดที่ 1,325.62 จุด ปิดติดลบไป 5.45 จุด คิดเป็นติดลบ 0.41% โดยมูลค่าซื้อขาย 46,898.74 ล้านบาท ตลาดติดลบอยู่ในโซนสีแดงตลอดทั้งวันนะครับ ทำจุดสูงสุดไว้ที่ 1,331.62 จุด ทำจุดต่ำสุดที่ 1,322.35 จุด ก็ถือว่าติดลบไปเพียงเล็กน้อย ภาพกราฟเซ็ตในปัจจุบัน เซ็ตทำราคา sideway นะครับ โดยมีกรอบด้านบนอยู่ที่ 1,345.86 จุด กรอบด้านล่างอยู่ที่ 1,232.40 จุด แนวรับของเซ็ตในสัปดาห์นี้อยู่ที่ 1,300 จุด ถ้าหลุด 1,300 จุดลงมา แนวรับถัดไปอยู่ที่ 1,294.45 จุด ไม่ควรจะหลุดแนวรับนี้ลงมานะครับ เมื่อวันศุกร์นักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศเป็นฝ่ายซื้อ โดยนักลงทุนต่างชาติและบัญชีบริษัทหลักทรัพย์เป็นฝ่ายขาย สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันศุกร์ที่ 30 มกราคม 2569 รายย่อยซื้อ 1,113.96 ล้านบาท กองทุนซื้อ 417.66 ล้านบาท ต่างชาติขาย 877.73 ล้านบาท และโบรกเกอร์ขาย 653.89 ล้านบาท ต่างชาติและกองทุนเป็นฝ่าย short TFEX นะครับ ต่างชาติขาย 2,408 สัญญา กองทุนขาย 949 สัญญา ในขณะที่รายย่อยเป็นฝ่าย long TFEX ซื้อ 3,357 สัญญา และในภาพรวมมีการซื้อขายผ่านโปรแกรม trading Robot Trade 46.40% โดยมีหุ้นการบินไทย มีมูลค่าซื้อขายที่ 121 ล้านบาท แล้วก็บวกขึ้นไป 45 สตางค์ ปิดราคาที่ 7 บาท 45 สตางค์ ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า 1,000 ล้านบาท จำนวน 11 หลักทรัพย์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด คือหุ้น True ซื้อขายกันที่ 3,603 ล้านบาท หุ้น True ติดลบไป 10 สตางค์ ลงมายืนที่ 11 บาท 60 สตางค์ Advance บวกไป 1 บาท ซื้อขายกันที่ 2,652 ล้านบาท ปตท.ติดลบไป 75 สตางค์ ซื้อขายกันที่ 2,401 ล้านบาท ลำดับที่ 4 Delta ติดลบไป 3 บาท SCB ราคาไม่เปลี่ยนแปลง และ KBank ปิดบวกไป 1 บาท มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด คือหุ้น AOT ซื้อขายกันที่ 1,914 ล้านบาท AOT ติดลบไป 3.9% ร่วงลงมา1บาท50สตางค์ลงมายืนที่50บาท25สตางค์ CCET ติดลบไป 3.24% ร่วงลงมา16สตางค์ลงมายืนที่4บาท78สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย175ล้านบาท และหุ้น STA ปิดติดลบไป 3.03% ร่วงลงมา40สตางค์ลงมายืนที่12บาท80สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย62ล้านบาท หุ้น Plus ปิดติดลบไป 3.90% ร่วงลงมา6สตางค์ลงมายืนที่1บาท48สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย10ล้านบาท และหุ้น Empire ติดลบไป 5.41% ร่วงลงมา4สตางค์ลงมายืนที่70สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย8ล้านบาท มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain และมีมูลค่าซื้อขายสูงสุดคือหุ้น KTC ซื้อขายกันที่778ล้านบาท บวกไป75สตางค์ขึ้นมายืนที่28บาท75สตางค์ Com7 ปิดบวกไป 3.30% ราคาดีดขึ้น70สตางค์ขึ้นมายืนที่21บาท90สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย500ล้านบาท และหุ้นการบินไทยปิดบวกไป 6.43% ราคาดีดขึ้น45สตางค์ขึ้นมายืนที่7บาท45สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย398ล้านบาท หุ้น WHA ดีดขึ้นมา8สตางค์ขึ้นมายืนที่3บาท46สตางค์โดยมูลค่าซื้อขาย307ล้านบาท และหุ้น ITC ปิดบวกไป 3.61% ราคาดีดขึ้น60สตางค์ขึ้นมายืนที่17บาท20สตางค์ โดยมูลค่าซื้อขาย137ล้านบาท มีหุ้นที่ทำ volume alert ในเชิงบวก3ตัวแรกได้แก่หุ้นการบินไทย ITC และ BLA Volume Alert ในเชิงลบ3ตัวแรกได้แก่ TFFIF TFG และ STGT Impact ในเชิงบวก3ตัวแรกได้แก่หุ้นการบินไทย BBL และ SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทย Impact ในเชิงลบ3ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta AOT และ PTT สำหรับในสัปดาห์นี้ เราจะเข้าไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร เป็นหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain นะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้นตัวแรก หุ้น LTS ปิดบวกไปมากถึง 12.28% ราคาดีดขึ้น 28 สตางค์ขึ้นมายืนที่2บาท56 สตางค์ด้วยมูลค่าซื้อขาย 13 ล้านบาท หุ้น LTS ยังอยู่ในขาลงนะครับ หุ้น LTS Light Up Total Solution เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเบรก 52 week low ที่2บาท16 สตางค์ โดยเมื่อวันพุธมีความพยายามที่จะดีดขึ้น เพื่อจะไปทดสอบ low เดิมที่หลุด low มาตั้งแต่3บาท8สตางค์2บาท96สตางค์และ2บาท78สตางค์ซึ่งในปัจจุบันกลับมาเป็นแนวต้าน เมื่อวันพุธขึ้นไปทดสอบแนวต้านแต่ก็ไม่ผ่านนะครับ วันพฤหัสอาการก็ไม่ดีขึ้น แต่เมื่อวันศุกร์สามารถเบรกแนวต้านบริเวณ2บาท40สตางค์ ขึ้นไปยืนได้ที่2บาท56สตางค์ราคา2บาท40สตางค์กลับมาเป็นแนวรับ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวรับ2บาท40สตางค์นี่แหละครับ ใช้แนวรับนี้เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็เห็นท่าจะไม่ค่อยดี ลงมารับอีกทีบริเวณแนวรับต่ำสุดที่2บาท16สตางค์แต่ถ้าใครสามารถรับความเสี่ยงได้มาก ก็ใช้ราคาเปิดเมื่อวันศุกร์ที่2บาท32สตางค์เป็นจุด stop loss นะครับ โดยมีแนวต้านแรกอยู่ที่2บาท78สตางค์แนวต้านถัดไป2บาท96สตางค์และ3บาท8สตางค์ถ้าผ่าน3บาท8สตางค์ขึ้นไปได้ ก็เท่ากับเบรกแนวรับในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน ผ่านแนวรับแนวต้านนี้ขึ้นไปยืนได้ ก็มีหวังกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นการบินไทย ไทยแอร์เวย์สอินเตอร์เนชั่นแนล หุ้นการบินไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา มีมูลค่าซื้อขายสูงถึง 398 ล้านบาท แล้วก็เป็นหุ้นเพียงตัวเดียวที่เข้าเกณฑ์ program trading และมีมูลค่าซื้อขายสูงถึง 121 ล้านบาท ปัจจุบันหุ้นการบินไทยยืนราคาอยู่ที่7บาท45 สตางค์ ตามภาพกราฟก็จะเห็นว่า หุ้นการบินไทยยืนเหนือแนวรับ6บาท65 สตางค์ โดยมีแนวต้านแรกที่8บาท15 สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่8บาท55 สตางค์ ถ้าสามารถเบรก 2 แนวต้านนี้ขึ้นไปได้ ก็มีหวังขึ้นไปทดสอบ 10บาท10 สตางค์ เราโฟกัสที่แนวรับด้านล่างนะครับ ไม่รู้ว่าในสัปดาห์นี้จะมีแรงขายมากน้อยเท่าใด เทรดเก็งกำไรก็ใช้แนวรับ6บาท65 สตางค์เป็นจุด stop loss คอยติดตามข่าวกันให้ดีนะครับ ระวังมีแรงเทขาย เนื่องจากมีหุ้นบางส่วน หลุดพ้นจาก Silence Period แล้ว หุ้นตัวถัดไปหุ้น BKA Bangkok Asset Intergroup หุ้น BKA ก็เบรก 52 week low ที่ 67 สตางค์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีแรงซื้อเข้ามา 20 ล้านบาท ปัจจุบันยืนราคาที่ 88 สตางค์ เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้านแรกอยู่ที่ 95 สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ แนวต้าน Take Profit อยู่บริเวณ1บาท11 สตางค์ แต่ถ้ายังไม่ผ่านใช้แนวรับ 74 สตางค์เป็นจุด Stop Loss แล้วลงมารับที่ แนวรับต่ำสุดบริเวณ 67 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ภาพจะไม่สวยจะลงไปทำ new low นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Advice หุ้น Advice ยังอยู่ในขาขึ้นทำราคาอยู่ในกรอบ 6 บาทและ 5 บาท 45 สตางค์ หุ้น Advice เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดบวกไป 5% มูลค่าซื้อขาย 19 ล้านบาท ดีดตัวขึ้นมาได้สวยงาม ขึ้นมายืนที่ 5 บาท 90 สตางค์ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ก็จะมีแนวต้านแรกที่ 6 บาท ถ้าผ่านไปได้ แนวต้าน Take Profit ถัดไปอยู่ที่ 6 บาท 30 สตางค์ ซึ่งเป็นแนวต้านที่ swing high เดิม ใช้แนวรับ 5 บาท 45 สตางค์เป็นจุด Stop Loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น WHAUP WHA Utilities and Power WHAUP ก็เป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ มีกรอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 4 บาท 80 สตางค์ กรอบแนวรับด้านล่างอยู่ที่ 4 บาท 14 สตางค์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา WHAUP ทำราคาขึ้นมาได้สวยงาม มูลค่าซื้อขายก็สูงถึง 36 ล้านบาท มีแรงซื้อแล้วก็ดีดตัวขึ้นมา 18 สตางค์ ปัจจุบันยืนราคาที่ 4 บาท 56 สตางค์ ราคาปัจจุบันนี้ก็ขึ้นไปจ่อแนวต้านบริเวณ 4 บาท 58 สตางค์ ถ้าผ่านไปได้แนวต้าน Take Profit ถัดไปอยู่ที่ 4 บาท 80 สตางค์ ใช้แนวรับ 4 บาท 14 สตางค์เป็นจุด Stop Loss ถ้าร่วงลงมาก็ยังมีแนวรับบริเวณ 3 บาท 86 สตางค์ แต่ถ้าหลุด 3 บาท 86 สตางค์นี่ก็จะดูไม่ดีนะครับ มีแนวรับถัดไปอยู่บริเวณ 3 บาท 60 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น BLA Bangkok Life Assurance หุ้น BLA ก็เป็นหุ้นขาขึ้น ปัจจุบันยืนราคาที่ 21 บาท 30 สตางค์ เมื่อวันศุกร์ก็พยายามเบรกแนวต้าน 21 บาท 30 สตางค์นี่แหละครับ ขึ้นไปสูงสุดที่ 21 บาท 50 สตางค์ แต่ก็ย่อตัวลงมายืนที่แนวต้าน 21 บาท 30 สตางค์พอดี หุ้น BLA เมื่อวันศุกร์ก็มีมูลค่าซื้อขายสูงถึง 90 ล้านบาท ดีดตัวขึ้นมา 80 สตางค์ ถ้าวันนี้เบรกแนวต้าน 21 บาท 30 สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไปก็จะเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับ โดยมีแนวรับแรกอยู่บริเวณ 20 บาท 50 สตางค์ ใช้แนวรับ 19 บาท 70 สตางค์เป็นจุด stop loss แล้วก็ไม่ควรหลุดลงมาถึง 19 บาท 40 สตางค์ โดยมีแนวรับ buy on dip อยู่บริเวณ 18 บาท 20 สตางค์ แนวรับสุดท้ายที่ไม่ควรหลุดลงมาก็อยู่ที่ 17 บาท 30 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้ภาพจะกลับมาเป็นขาลง หุ้นตัวถัดไปหุ้น ITC Itel Corporation หุ้น ITC เมื่อวันศุกร์มีแรงซื้อค่อนข้างสูง ซื้อขายกันมากถึง 137 ล้านบาท และหุ้น ITC ก็ดีดตัวขึ้นไป 60 สตางค์ขึ้นไปยืนราคาที่ 17 บาท 20 สตางค์ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในขาขึ้นนะครับ มีกรอบแนวต้านด้านบนอยู่ที่ 17 บาท 70 สตางค์กรอบแนวรับด้านล่างอยู่ที่ 14 บาท 80 สตางค์เทรดเก็งกำไรก็มีแนวต้าน ซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญอยู่ที่ swing high เดิม 17 บาท 70 สตางค์ถ้าผ่านแนวต้านนี้ไปได้ก็จะเป็นแนวต้านจิตวิทยาต่อไป เทรดเก็งกำไรก็ใช้ราคา 16 บาท เป็นจุด stop loss โดยมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ 15 บาท 30 สตางค์และแนวซื้อ buy on dip ที่ 14 บาท 80 สตางค์ถ้าหลุด 14 บาท 80 สตางค์จะกลับเป็นขาลง หุ้นตัวถัดไปหุ้น Com7 COM7 นี้พักตัวลงมาลึกมาก บริเวณแนวรับ 18 บาท 20 สตางค์เมื่อวันศุกร์ COM7 มีมูลค่าซื้อขาย 500 ล้านบาท ดีดตัวขึ้นมาได้อย่างสวยงาม เทรดเก็งกำไรก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ 23 บาท 80 สตางค์ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 21 บาท 90 สตางค์ใช้แนวรับ 21 บาท เป็นจุด stop loss ถ้าหลุด 21 บาทก็จะมีแนวรับอีก 3 แนว ที่ 20 บาท 10 สตางค์ 19 บาท 10 สตางค์และ 18 บาท 20 สตางค์หลุด 18 บาท 20 สตางค์นี่ก็จะดูไม่ดีนะครับ มีแนวรับถัดลงมาอยู่ที่ 16 บาท 70 สตางค์หุ้นตัวถัดไป หุ้น TPBI หุ้น TPBI เมื่อวันศุกร์ก็มีมูลค่าซื้อขายไม่มากนะครับ เกือบเกือบจะ 2 ล้านบาท แต่จากภาพกราฟก็ขึ้นมาได้สวย ราคาดีดขึ้นมาชนแนวต้าน 3 บาท 6 สตางค์พอดี เทรดเก็งกำไรมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่แนวต้าน swing high เดิม 3 บาท 20 สตางค์ใช้แนวรับ 2 บาท 90 สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวรับ 2 บาท 78 สตางค์เป็นแนวรับราคาซื้อ buy on dip ถ้าหลุดตรงนี้ลงไปก็จะไม่ดี จะกลับเป็นขาลงนะครับระมัดระวังกันด้วย หุ้นตัวถัดไปหุ้น KGEN หุ้น KGEN นี่ก็จะมีstory เกี่ยวกับรถยนต์ EV ยอดขายรถ EV ปีนี้ทำได้สวย ราคาหุ้น KGEN ก็จะอยู่ในกรอบ โดยกรอบราคาปัจจุบันอยู่ที่1บาท24 และ1บาท7สตางค์หุ้น KGEN เมื่อวันศุกร์นี่ก็มีมูลค่าซื้อขายเบาบางนะครับ ไม่ถึง 500,000 บาท เทรดเก็งกำไรก็อย่าให้หลุด1บาท7สตางค์ใช้แนวรับตรงนี้เป็นจุด stop loss ถ้าหลุดลงมาก็มีแนวรับถัดลงไป อยู่บริเวณ 1 บาท และแนวรับ 90 สตางค์ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่1บาท24 สตางค์แนวต้าน Take Profit ถัดไปอยู่ที่1บาท31 สตางค์แนวต้าน swing high เดิมที่1บาท47 สตางค์หุ้นตัวถัดไปหุ้น KTC กรุงไทยการ์ด กรุงไทยการ์ดหลังจากเกิดวิกฤต ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ถูกบังคับ force sell นะครับ หุ้นร่วงลงมา ต่ำสุดที่ 21 บาท 80 สตางค์ หลังจากนั้นก็ฟื้นตัวทำราคาพุ่งขึ้นไป ทำจุดสูงสุดที่ 31 บาท 75 สตางค์ ใครที่ลงมาช้อนซื้อในช่วงวิกฤต บริเวณ 21 บาท 80 สตางค์นี่ก็ จะได้กำไรเยอะแล้ว ในปัจจุบันจุดต่ำสุดของหุ้น KTC ก็อยู่ที่ แนวรับบริเวณ 24 บาท 40 สตางค์ หุ้น KTC เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมามีมูลค่าซื้อขายสูงสุดเลยนะครับสำหรับหุ้นที่ติดเข้ามาใน 20 Top Gain โดยซื้อขายกันที่ 778 ล้านบาท ราคาหุ้นปัจจุบัน 28 บาท 75 สตางค์นี้ก็ อยู่ในโซนขายอยู่ในโซนแนวต้าน เทรดเก็งกำไรในสัปดาห์นี้มีแนวต้านแรกที่ 29 บาท 50 สตางค์ แนวต้าน swing high เดิมที่ 31 บาท 75 สตางค์ ใครรับความเสี่ยงได้มากใช้แนวรับ 26 บาท 50 สตางค์เป็นจุด stop loss ถ้าร่วงลงมาก็จะมีแนวรับถัดไปที่ 24 บาท 40 สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้แนวรับสุดท้ายอยู่ที่ 21 บาท 80 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น SICT Silicon Craft Technology หุ้น SICT นี่ก็เบรก 52 week low ที่ราคา 2 บาท 20 สตางค์ ทดสอบแนวรับนี้ 3 ครั้งยังไม่ผ่านลงไปนะครับ ถือว่าเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง ปัจจุบันราคาอยู่เหนือแนวรับ 2 บาท 30 สตางค์ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 2 บาท 46 สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ 2 บาท 42 สตางค์ ก็เป็นราคาที่จ่อแนวต้านแล้ว หุ้น SICT เมื่อวันศุกร์ก็มีมูลค่าซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะครับ ประมาณ 1,400,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าไม่มาก เทรดเก็งกำไรก็ ต้องเบรกแนวต้าน 2 บาท 46 สตางค์ขึ้นไปให้ได้ โดยมีแนวต้าน Take Profit อยู่บริเวณ 2 บาท 60 สตางค์ และแนวต้าน Take Profit ถัดไปอยู่บริเวณ 2 บาท 70 สตางค์ ใช้แนวรับ 2 บาท 30 สตางค์เป็นจุด Stop Loss ถ้าร่วงลงมาก็มารับที่ 2 บาท 20 สตางค์ ถ้าหลุด 2 บาท 20 สตางค์ ภาพกราฟก็จะไม่สวยจะลงไปทำราคา New Low หุ้นตัวถัดไปหุ้น WHA WHA Corporation เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีมูลค่าซื้อขายสูงนะครับ ซื้อขายกันที่ 307 ล้านบาท และหุ้น WHA ก็อยู่ที่แนวต้านแล้ว ราคาปัจจุบัน 3 บาท 46 สตางค์ ในสัปดาห์นี้ถ้าเบรกแนวต้าน 3 บาท 46 สตางค์ขึ้นไปได้ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ 3 บาท 60 3 บาท 70 และแนวต้าน swing high เดิมอยู่ที่บริเวณ 3 บาท 84 สตางค์ ใช้แนวรับ 3 บาท 24 สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ 3 บาท 8 สตางค์เป็นแนวรับ buy on dip นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ภาพจะไม่สวย ให้ลงมารอรับด้านล่างบริเวณ 2 บาท 80 สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น AMARC หุ้น AMARC เมื่อเดือนมกราคม 2569 ทำราคาต่ำสุดไว้ที่2บาท20 สตางค์จากนั้นก็เด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน2บาท78 สตางค์ บริเวณนี้ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับยังผ่านไปไม่ได้ ปัจจุบันพักตัวอยู่ที่2บาท64 สตางค์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหุ้น AMARC ก็มีมูลค่าซื้อขายไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ซื้อขายกันที่ 1,800,000 บาท แต่ภาพกราฟหุ้นก็ทำตัวขึ้นมาได้สวยแล้วเทรดเก็งกำไรก็จะมีแนวต้านแรกอยู่ที่2บาท78 สตางค์ถ้าผ่านไปได้แนวต้าน Take Profit อยู่บริเวณ3บาทและ3บาท26 สตางค์ใช้แนวรับ2บาท42 สตางค์เป็นจุด Stop Loss ถ้าหลุดลงมาก็มารับที่2บาท20 สตางค์ ถ้าหลุด2บาท20 สตางค์นี่ภาพไม่สวยเลย จะกลับเป็นขาลงแล้วก็มีแนวรับอยู่บริเวณ2บาท สำหรับหุ้นไซส์ใหญ่ๆ ที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ก็จะอยู่ที่เดลต้าและหุ้นทรู ส่วนหุ้นในกลุ่มธนาคารก็จะลงมาปรับฐานนะครับ รอจ่ายปันผล ส่วนหุ้น SCC บริษัทปูนซีเมนต์ไทยก็ซึมซับกับข่าวงบการเงินไตรมาสที่ผ่านมาไปเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ก็ระมัดระวังนะครับการเทรดหุ้นและการลงทุนในหุ้นสัปดาห์นี้ มีจุดที่น่ากังวลก็เกี่ยวกับเรื่อง ภูมิรัฐศาสตร์และราคาทองคำค่อนข้างจะผันผวน ส่วนปัจจัยบวกก็ยังมองไม่เห็นนะครับ ว่าจะมีปัจจัยบวกอะไรที่โดดเด่นขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ